Allez, cache.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามา ชมโคกหนองนานะครับ พื้นที่ ประมาณ4 ไร่นะครับ อำเภอ ไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับที่แปลงนี้ทางเจ้าของที่ได้ติดต่อ ทีมงานอื่นมาขุดนะครับ แล้วช่วงเห็นว่าช่วง ตอนที่ขุดอยู่ นะครับ ช่วงนั้นพายุเข้าหลายลูกนะครับ ก็เกิดน้ำท่วมนะครับ น้ำล้นเข้ามาจากทุ่งนานะครับ เข้ามาเป็นช่องน้ำเข้ามาเลย ก็น้ำท่วมแล้วก็ ขุดไว้ยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็พอตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นน้ำเริ่มแห้ง ดินแห้งดีก็กลับมาขุดได้ ก็พอดีทางทีมงานที่เขามาขุดไว้เขา ติดงานค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าของที่ก็สั่งต้นไม้มา รออยากจะ ทำให้เสร็จนะครับเตรียมจะปลูกแล้ว ก็ทางทีมงานที่เขามาขุดไว้ก่อนหน้านี้ก็ ให้หาทีมงานอื่นมาขุดก่อนได้เลยนะครับ ก็ ต่างฝ่ายต่างโอเค ครับ ก็ได้เป็น ทีมงานเรากลับมา ได้เป็นทีมงานเรามาขุด ทำต่อให้เสร็จนะครับ ก็ พวกรายละเอียด คร่าวๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีคลองไส้ไก่รอบมี น้ำตรงกลางนะครับเป็นโคกเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ ตามแบบทั่วๆไปนะครับ ก็ที่รถกำลังทำอยู่นี่ก็คือ ไล่แบดินที่ทีมแรกมาขุดแล้วปั้นกองไว้นะครับ ก็แบดินแล้วก็เดี๋ยวไล่ดึงเก็บหลายท่าน ก็ สองที่ก็ลงปลูกต้นไม้ไว้เยอะมาก ช่วงนั้นน้ำท่วมพอดีครับ พายุเข้าหลายลูก สองที่แกก็อยากจะให้เสร็จแย่แล้ว ซื้อต้นไม้มารอเยอะครับเดี๋ยว กลัวมันจะอยู่ในถุงดำแล้วมันจะ แย่ครับ อยากให้ลงดินไวๆ โอเคครับสำหรับ การอัปเดตงานแปลงนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไว้แปลงนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูทีว่า มันประมาณไหนแล้วก็เดี๋ยวบอกงบราคาด้วยเลยว่ามันจบที่เท่าไหร่นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆก็ดู ก่อนทำไว้นะครับ ถ้าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราดูตอนจบครับว่ามันจะออกมาประมาณไหน โอเคครับสำหรับวันนี้ทีมงานเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่างไรก็ขอฝากทีมงานเราไว้ด้วยนะครับ ทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ บริการรถขุดทุกขนาดงานขุดทุกประเภทนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ